โลละ300
ช่วงสงกรานต์นี่ผมว่า300แทบจะหากินไม่ได้ ไม่ใช่ว่า300แล้วมันล้นตลาดนะ300แทบไม่มีกิน18ไร่ครับผม
18 ไร่18 ไร่เนี่ย พี่จะแบ่งพื้นที่ไว้ทำบ้านสักกี่ไร่ครับพี่
ก็น่าจะไม่ต้องแบ่งแล้วแหละทำปลาไหลหมดเลย
ฮะ18 ไร่พี่จะทำอะไรหมดเลย
ทำปลาไหลหมดเลย
แปลว่าพี่ดีมั่นใจแน่นอนว่าตลาดปลาไหลไปได้
ผมว่า ตลาดไปได้เนื้อให้ดูตัวใหญ่ๆสวยๆ
โอ้ยนี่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 โอ้ยเพื่อนๆโอ้ย งามงามเลยครับปะแป้งปะแป้งเลยโอ้โหบ่อของพี่สวยจังเลยครับพี่มีทั้งหมดกี่บ่อนี่ครับพี่
โอ้ มีทั้งหมด11บ่อครับผม
โอ้ยทำไมพี่ทำสวยอย่างนี้เนี่ย
ไอเดียมาจากบ้านเราฟาร์ม
บ้านเราฟาร์ม แต่รู้สึกว่าจะสวยกว่านะเนี่ย
<laughs> ไป เราพยายามบิ้วให้สวยกว่าต้นฉบับ
โอ้นะครับผมอุ้ยนี่ครับไอ้นี่นะครับเป็นไฮไลท์เลยครับอยากให้เพื่อนๆดูนี่คือเป็นน้ำพุเนาะพี่เนาะ
มีทุกบ่อเพื่อจะเป็นน้ำเป็นไอออกซิเจนของปลาน้ำสระจากหนองนาขุดไว้
แล้วก็วนมาใช้ในนี้เลย
วนมาใช้ในนี้เลยแล้วก็ปล่อยลงไปกลับเหมือนเดิม
อ๋อนะครับผมโอ้โหนะครับ
เศษอาหารก็จะไปเลี้ยงปลาในบ่ออีกที
อุ้ยสวยงามมากเลยพี่เอาพี่แล้วทำไมพี่ต้องทำเป็นบ่อเล็กๆอย่างนี้ด้วยพี่
ก็คือความเสี่ยงอัตราความเสี่ยงถ้าเราเลี้ยงหลายบ่อถ้ามันติดเชื้อมันก็อัตราความเสี่ยงก็ตายเป็นบ่อๆไปคือความเสี่ยงเราต้องกันไว้เราจะไปมั่นใจ 100% มากถ้ามันบ่อยาวๆถ้ามุติท่านเนี่ยถ้าบ่ออย่างเงี้ยถ้าเราเลี้ยงไว้สัก
อ๋อ
2,000 ตัว
ครับ
ถ้าตายก็ตาย 2,000 ตัวเลยแต่ถ้าเรามาแยก4บ่อบ่อละ500ตายก็ตายแค่500ก็เหลืออีก 1,500 ถ้าเราใจถึงก็ทำบ่อใหญ่แต่ตายก็ต้องนั่งทำใจหน่อย
<laughs> อะไรเนาะทำให้พี่มั่นใจเนาะที่จะมาเลี้ยงปลาไหลเนี่ยครับพี่
ก็เล่นเฟซไปเล่นเฟซมาเห็นบอก คนนั้นก็ถามหาซื้อปลาไหลคนนี้ก็บอกว่ามีคนนั้นก็บอกว่าไม่มีคนซื้อมันเยอะกว่าคนขาย
อืม
พวกปลาขาวปลาอะไรมันก็มีขายกันทั่วไปแต่ปลาไหลนี่มันหากันยาก
อืม อืม
ราคามันดีผมว่ามันน่าทำแล้วตลาดมันก็ไม่น่าตัน
อืม
ผมว่ามันน่าทำได้แค่เรามีเราโพสต์ไปแค่นั้นรับรองไม่พอขายผมว่าของผมยังไม่โพสต์เลยคนยังรู้จักนะถามมีปลาไหมผมยังผม
ไอ้บ่อตรงนี้บ่อขนาดเท่าไหร่เนาะพี่นี่
ขนาดอันนี้7 เมตรคูณเมตร 60ตัวนี้ผมปล่อยไปแล้ว1,000ฮะดูปลาเนี่ย
นี่ปล่อยไป1,000 ตัว
มันจะ
อันนี้เลี้ยงขุนหรือเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับพี่
เลี้ยงขุนเพื่อจะเป็นพ่อแม่พันธุ์เพื่อเพื่อนๆที่เขาจะเลี้ยงต่อพอดีมีนาเมษาไปทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
ใส่น้ำลึกแค่ไหนครับพี่อย่างเงี้ย
น้ำสูงประมาณ5 เซน 5-7 เซนเอง
ก็เลี้ยงได้แล้วเนาะ
เลี้ยงได้แล้วไม่ต้องลึกที่เราทำบ่อสูงเนี่ยเผื่อกลัวเวลาฝนตกแล้วมัน ปลาเล่นน้ำมันจะกระโดดนี่คือบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไฮไลท์เลย
โอ้ยสวยงามมากเลยครับ
เนี่ย
บ่อนี้สามารถบรรจุพ่อแม่พันธุ์ได้เท่าไหร่พี่
100 ตัวฮะ
100 ตัว
ผมทำให้ใหญ่แต่ให้มันไม่อัดอึดอัดมาก
พี่เปิดลักษณะโพรงเทียงให้ดูหน่อย นี่จะเป็นนี้นะครับ
คงเสีย ให้น้ำเป็น
เดี๋ยวปลาไหลเขาผสมพันธุ์กันเสร็จเขาก็จะมาวางไข่ในนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ วางไข่จะมีฟอร์ดขึ้นมาแล้วมีไข่มาแล้วก็ตักไปทำ
ดูนะครับโอ้โหที่เขาทำบ่อได้สวยงามมากเลยนะครับนี่เบื้องเรียงเป๊ะมากเลยครับโอ้โหนะครับผมพี่ครับแล้วช่วงไหนเนาะที่ปลาไหลมันราคาแพงนี่
เมษานะ
เมษาแพง
เมษาแพงแล้วก็ปีใหม่ก็จะแพงนิดนึงเพราะว่าบางทีลูกหลานเขามาจากกรุงเทพอยากกินต้มเป็ดปลาไหลผัดเผ็ดปลาไหลคือมันจะหายากกว่าพวกเนื้อวัวพวกเนื้อวัวยังแวะเข้าตลาดยังมีแต่ปลาไหลนี่บางหมู่บ้านแทบไม่มีเลยบางทีเราขี่รถไปเป็น100 กิโลนี่ยังไม่เจอนะที่ว่าขายปลาไหลตามริมทาง
เพราะอย่างนี้พี่ก็เลยกล้าที่จะลงทุนมาทำฟาร์มอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ ทำฟาร์มไม่แน่อนาคตผมอาจจะไปนั่งถ้าปลาผมเยอะ ผมอาจจะไปตั้งขายริมทางมีป้ายขายปลาไหลสดๆเห็นกัน
อือฮึ อ๋อนี่คือแผนการตลาดของพี่เนาะ คนจะได้รู้เลยว่าตรงนี้มีปลาไหลถ้าใครอยากรับประทานปลาไหลก็มา
ใช่ อย่าง ใช่พรรคพวกที่เลี้ยงไม่ต้องกลัวว่าตลาดจะล้นผมจะขายให้
อ๋อพี่รับซื้อด้วย
รับซื้อเลย
โอ้โหแน่นอนมากเลยครับแปลว่าพี่มั่นใจกับตรงนี้มากเลยนะพี่
ต่อไปในอนาคต เพราะว่า มั่นใจกับ
แล้วทีเนี้ยเราได้เผื่อใจเผื่อ มันผิดพลาดไหมพี่
เผื่อนะความผิดพลาดทุกอย่างมันจะเป็นบทเรียนเริ่มปุ๊บมันจะดีเลยผมว่ามันไม่ใช่หรอกทุกอย่างล้มลุกคลุกคลานมาก่อน
ที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือแค่บ่อลองเลี้ยง
จะลองเลี้ยงถ้าเราเอารอดอนาคต นู่น มองไปทุ่งนา18 ไร่
ทุ่งนา
18 ไร่ครับผม
18 ไร่18 ไร่เนี่ยพี่จะแบ่งพื้นที่ไว้ทำบ้านสักกี่ไร่ครับพี่
ก็น่าจะไม่ต้องแบ่งแล้วแหละทำปลาไหลหมดเลย
ฮะ
ทำปลาไหลหมดเลย
18 ไร่พี่จะทำอะไรหมดเลย
ทำปลาไหลหมดเลย
มั่นใจแน่นอนว่าตลาดปลาไหลไปได้
ผมว่า ตลาดไม่ได้
ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นนะพี่
เพราะว่าผมว่าตลาดปลาไหลนี่มันตอนนี้ คนทำมันน้อยถ้าเราทำเป็นแหล่งใหญ่ๆนะรับรองว่ามีแต่คนวิ่งมาหาเราแล้วจะมีชาวบ้านที่ดักบ้างลานไปขายมันก็ไม่พอกันขายแต่ถ้าเรามีฟาร์มเลยเนี่ยคล้ายๆเราทำฟาร์มปลานิลซีพีพวกนี้พอถึงเวลาเราก็ปล่อยออกไปจะลอดไปผมว่ามันจะน่าจะโอเค
ชาวบ้านไปดักนี้เขาไปดักได้เป็นช่วงเป็นฤดูใช่ไหมพี่
ใช่เป็นฤดูแต่ของเราถ้าเราทำเป็นฟาร์มเลยเราจะมีขายทั้งปี
คือไม่ต้องไปแข่งกับธรรมชาติ
ไม่ต้องไปแข่งนะช่วงที่ปลาราคาแพงเขาดักไม่ได้ กลายเป็นของเราที่จะได้ขาย
ครับปลาไหลนี่ช่วงที่มันแพงที่สุดนี่ราคามันพีคสุดเนี่ย มันไปแตะถึงเท่าไหร่ครับ
แต่ถึง300ต่อกิโล
โลละ300
ช่วงสงกรานต์นี่ผมว่า300แทบจะหากินไม่ได้ไม่ใช่ว่า300แล้วมันล้นตลาดนะ300แทบไม่มีกิน
แทบหายากว่างั้น
แทบหายาก
โอ้โหโลละ 300
โลละ 300
ต่อกิโลช่วงไหนที่ราคามันต่ำที่สุดครับพี่
ช่วงเนี้ย
ช่วงหน้าฝน
ช่วงหน้าฝนเนี่ย
ครับราคาต่ำสุดนี่เท่าไหร่ครับ
120 120เราไปเปรียบเทียบใส่กับปลาอย่างอื่นนะเราแพงกว่านะเปรียบเทียบใส่กับพวกปลานิลใช่
ฮะ ครับ เอาพี่แล้วระยะเวลาเลี้ยงนะครับตั้งแต่ออกจากไข่เลยดีกว่าอะ
ถ้าไซส์พอขายจริงๆพอกินเนี่ยผมว่าปีหนึ่งน่าจะ มันจะตกอยู่ประมาณไซส์4ตัวโล3ตัวโลถ้าเราไปเที่ยวไปอะไรเรายังปล่อยได้เป็นอาทิตย์เขายังอยู่ได้ที่ไม่กินอาหาร
ของทุกอย่างมันต้องมีข้อเสียบ้างแหละข้อเสียของปลาไหลมันมีอะไรบ้างพี่ตอนนี้
ติดเชื้อง่าย
ติดเชื้อง่าย
เชื้อง่ายก็ถึงถ้าทำซอยบ่อเล็กๆเนี่ยอัตราความเสี่ยงของเราจะน้อยที่ผมทำบ่อเล็กไว้เผื่อไว้4บ่อกับนี้อีก4บ่อ สมมติถ้าเรากลัวเสี่ยงมากเราก็ลงนี้ลงไปสักบ่อละ200 200ความเสี่ยงมันก็น้อยลงถ้าตายก็ตายแค่200แต่ถ้ายาวๆอย่างเงี้ย อันนี้ผมทำเสี่ยงเลย เดี๋ยวยางนี้ผมลงไปพันอย่างเงี้ยถ้าตายก็ตายยกบ่อไปอันนั้นก็คือเราต้องทำใจ
ครับ อ๋อถ้าตายก็ตายยกบ่อ ครับดังนั้นคนที่จะมาเลี้ยงปลาไหลก็ควรจะไปศึกษา
ใช่ไปศึกษา เพิ่มเติมไม่ใช่ว่าจับมาแล้วเลี้ยงเลยคือเราต้องมีความรู้มีแบบบางอย่างเนี่ย บ้านเราฟาร์มเขาสอนมาเยอะคือเขาให้มาโอเคปลาไหลติดเชื้อเราต้องทำไงต้องใส่เกลือใส่อะไรบ่อเราจ่อมาปุ๊บเราจะใส่ปลาไหลเลยไหมคือทุกอย่างเนี่ยเขาจะบอกเป็น step step มา
นี่นะครับ
เนื้อให้ดูตัวใหญ่ๆสวยๆ
โอ้ยนี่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 โอ้ยเพื่อนๆ โอ้ย งามๆเลยครับปะแป้งปะแป้งเลยโอ้โหนี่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 
ตัวนี้มันโตเกินที่จะทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่ได้แล้ว
อือฮึ
เราเลี้ยงไว้บางทีเอาไปประกวดงานประกวด
<laughs> นี่ผมรู้เลยเนี่ยตรงนี้อยู่ใกล้ใกล้ด้วยนะประกอบอาหารเนาะพี่เนาะปาร์ตี้ตอนเย็นใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
โอ้ยพี่ทำสวยมากเลยพี่แล้วครับแล้วทำไม บ่อปลาไหลเราจำเป็นต้องใส่กระเบื้องด้วยครับพี่
ก็มันถ้าลูกมันอะลูกปลาไหลขุนนะแนะนำให้ใส่กระเบื้องคือ มันจะลื่นเวลามันท้องเทิงมันเวลาเดินทางมัน
โอ้ไม่ให้เขาเกิดความเสียหายเงี้ยเนาะ
ไม่ให้เกิดแผลเกิดอะไรฮะกระเบื้องมันจะมีความลื่นของมันอยู่
บ่อของพี่นี่ก่อด้วยอิฐบล็อกใช่ไหมครับพี่
อิฐบล็อกครับผมบ่อใหญ่นี่ขนาดสูง3 ก้อน
สูง3ก้อน
พื้นที่มันน้อยยาวได้แค่7 เมตร 20
กว้างเมตร 60เนาะพี่เนาะต้นทุนหมดเยอะไหมครับโรงเรือนตรงเนี้ย
กว้างเมตร ตรงนี้โรงเรือนชุดนี้ผมลงไป น่าจะอยู่ประมาณ200,000
200,000ได้เนาะพี่เนาะ
รวมสร้างรวมอะไร
ข้างบนก็เป็นสแลมขึงอย่างนี้เลย
ใช่
แล้วลักษณะบ่อก็นี่นะครับเป็นบ่อปูนทั้งหมดเพื่อนนะครับสนใจที่อยากจะเลี้ยงปลาไหลแล้วเนี่ยครับ
บ่อปูน
เห็นบ่อพี่สวยๆเนี่ยอยากจะมาขอเข้าเยี่ยมชมแล้วจะมาขอความรู้จากพี่เนี่ย พี่ยินดีแบ่งปันไหมครับผม
มาเยี่ยมชมบ่อโอเคผมแนะนำระบบน้ำระบบอะไร ได้แต่ถ้าความรู้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ผมแนะนำให้เข้ากลุ่มกับพี่จักรบ้านเราฟาร์มนะ อันนั้นคือเขาจะทำเขาจะมีปัญหาอะไรทุกอย่างเขาจะแก้ไขให้เขาจะ บอกวิธีการปลาเราติดโรคติดอะไรทุกอย่างนี่คือเขาจะมีพวกอาหารพวกอะไรนะความรู้เนี่ยผมไม่ค่อยเป๊ะเหมือนพี่ตั๊กเขาเนี่ยโอเคเขา ศึกษามาเยอะ
เพื่อนๆสนใจที่จะเข้ามาแล้วเนี่ยพี่พอจะมีเบอร์โทรให้สอบถามทางไหมพี่
ได้ครับผมก็เบอร์ 082-698-6637 มาดูมาชมมาบางทีใครมีดีกว่านี้ก็มาแนะนำกันได้
ครับผม
ทุกอย่างถ้าอยู่ในกลุ่มปุ๊บทุกอย่างมันจะปรึกษากันพยายามรับฟังหลายๆคนที่มารวมกันแล้วก็ พยายามเอาแต่สิ่งดีๆไปทำคนที่เขาเรียนรู้มาก่อนนี่คือเขา รู้ข้อผิดพลาดมาเยอะกว่าถ้าเราเข้าไปเรียนเราก็จะได้ความผิดพลาดน้อยลงที่ไม่เข้าคอร์สคิดว่าทำได้แต่คือพอเจอปัญหาเราไปถามใครไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้าตรง ของพี่ตั๊กนะทุกอย่างจบทุกอย่างปัญหาถามกันได้ตลอด
จบทุกปัญหาเลย
จบทุกปัญหาแนะนำเลย
แนะนำเลย ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากคร
ครับสวัสัดีครับ
บ